ดีเลเฉย ดีเลเฉยดีเลเฉยมองบอลไว้เด็มองบอลไว้เด็ เยี่ยมเร็ว บอลไม่ต้องเดินขึ้นบอลบอกให้น้องบอสบอกให้น้องเดิน วิ่งลงไป แค่วิ่งลงไปแล้วไปดูวอลเขาหลานมันไม่ช่วยมากเพราะบอลเราสู้เขาไม่ได้หรอกเราไม่มีตัว
ต้องเห็นของน้องคือของน้องคือสั้นประมาณเนี้ย ใส่มา ตัวไม่ได้ที่คือใส่ดี
พอดีเลย พอดีเลยเฉยไม่ต้องเข้าดีเลยเฉยดูเขาจะทำอะไร อย่าให้เขาพลิกเฉยไอ้พีท พอดดูคนด้วยนะพอด ใครหน้าบอลใครหน้าบอล พอดผ่านมาดิพอดผ่านมาดิว่าง ไททันผ่านมาดิไททันรอรับบอลดิมึงรอรับบอลดิเมื่อกี้คุยกันแล้วไงพอดเรียก ดิพอด ไหวยังไหวยัง อีก2 นาที เยี่ยมพอดเล่นคนเดียวไปคนเดียวไปดิพอด
สวัสดีครับลูก
ไอ้พีทกลางอะพีท กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่น แค่นี้เองเยี่ยมไม่เป็นไร เยี่ยมมากพอดเยี่ยมมากพีทอย่าทิ้งตำแหน่งตัวเองช่วยหน่อยช่วยก่อน เฮ้ยไม่เอาชุดมาเหรอ ไม่เอา มาเอาวะ ดูเด็ดูเล่นเลย มีตัวไหน ตัวออกมา นอนอีกแล้วนอนอีกแล้วพี่ วัน พี่ออกมาเอาบอลพี่ไม่ได้ออกไปนอนพี่ออกมาเอาบอลก่อน เอาใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
คุณน้าสวัสดีครับ เปลี่ยนไม่ไป ไม่ตรงนี้ตามหลามมาหลามหลาม ไกลนอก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  เอาเล่นเอาเล่น เอาเล่น เออ บอสวิ่งหน่อยบอส ดีเลยเฉยดีเลยเฉย เฮ้ยเฮ้ยช่วยตัวหลังกลางคนหนึ่งด้วยเออน้อยให้หน้าคนหนึ่ง ถูกต้องบอส เอาไว้เดี๋ยวเขาเปลี่ยนน้องมาไปไหน อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเออไม่เป็นไร พีทเดินหน่อยพีทเออบอสบอสเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย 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 เก่งเลยเยี่ยมบอสเยี่ยมบอส เดี๋ยวให้ยืนกลางตัวได้ไหม ออกก็ได้ไม่เป็นไรเออบังไว้เฉยเออ เขาเล่นหน้านี้ ไม่ นี่เรา เขาไม่ยืนนี้มันสู้หน่อย ดีแล้วดีแล้ววานดีแล้ว พีทอย่าลืมตำแหน่งพีทอะ ว่ามันเป็นบอลรับหรือบอลลุก นี่นะนี่ เรารู้เขารู้ดูนี่มึงดูไอ้ทีมนี้ไม่ดูนี่ให้นี้เข้าใจ เวลาให้พีทถ้าพีทเดินตัวนี้ เสร็จก็ส่งให้พีทมา พีทมันเลี้ยงเองแต่ทีนี้วันนี้กูต้องการมึงเห็นมึงเลี้ยงขึ้นไปยิง
อืม
ถึงที่ไม่ต้องเข้า เอาใหม่เดี๋ยวใหม่ดิไม่เป็นไร ก็ผมบอกว่าเนี่ยพี่ใครหน้าบอลไอ้ถ้ามึงปิดตัวหน้าบอลนะบอลเขาไม่ส่งหรอก ใช่เปล่ามันเรียนเรื่องเดียวอะ เรื่องใครหน้าบอลน่ะทำดิแก้ก่อน กล้าเล่น
<chuckles> ปิโต
อีกหน่อยอะมันเก่งมันไม่กลัว
<chuckles>
แต่มันก็เล่นดีนะสามตัวล่างเนี่ยตัวล่างเล่นดีเหมือนตีกระดานเลยผมบอกว่าพวกนี้โอเค แต่แค่เกมรับเนี่ยมันไม่รู้ว่าใครจะประกบใครเนี่ยใครหน้าบอล แต่การจังหวะเตะออกอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละนี่ก็ได้นะ เอาประตูสั่งเอ้ย บอลลงมาช่วยตรงนี้หน่อย ลงมาหน่อย ใครหน้าบอล ลงแล้วกูจะขึ้นมายังไงกูเหนื่อย แต่ไอ้บอสมันก็กล้าเล่นนะ
เออปากกล้าเล่น
ไม่ต้องไปแย่งหน้าบอลเฉยๆประคองให้คืนหลังก็รอดูไม่ต้องไปไล่นั่นแหละขยับมาตำแหน่งกลับมา อ้าวใครดีเลยไว้เฉยก็ดูไว้เฉย เนี่ยลูกหนักๆไอเดียวไม่มี
<chuckles>
ลูกบล็อกไม่มีลูกเตะไม่มีเนี่ยลูกแบบนี้มันต้องลูกแบบนี้คือหลุดไอพีทแล้วปั้งถึงแหละมันไม่มีไง เพราะอะไรเพราะมันหลุดมาหนึ่งแล้วตาเราแล้วตาเราต้องเข้าแล้วเราจะไม่ยิกยิกเขาก็หลบ ไม่มีรับเลยแม่งชกอย่างเดียว กลางไม่
เนี้ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องนอนก็ได้ ให้ดีวะ เจ็บอีกกูว่าเจ็บอีกไปเบิ้ลโลกเจ็บอีก ใส่หน้าบอลดีเลยเฉยไม่ต้องเข้าดิอย่าพูดไปดิมันก็โดดทำไมเล่า ใครหน้าบอล เตะเลยดิ เยี่ยมเว้ยปีวันนี้มึงเคลี้ยงเว้ย วันนั้นเตะแหลกเลยแต่ไม่เป็นไรมันออกบอลยังไงก็ได้เรื่องมัน ล้มอีกแล้วล้มทำไมเนี่ย ล้มทำไมเนี่ย ช้าหน่อยช้าหน่อย ไอ้ที่เปลี่ยนเมื่อกี้ทำไมที่ไปใครกินพี่ไม่ได้พีทไป กินน้ำก่อน เดี๋ยวรอเดี๋ยว เอวรอเดี๋ยวคุณฟังกูก่อนดิ ออกมาเร็วๆคุณก็ไปกินน้ำ แล้วเดี๋ยวฆ่าเวลาเดี๋ยวเราไปเล่น อ้าวนี่มานั่งตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยจะบอกอะไรให้ ไหนมึงบอกมึงเล่นกลางวัดมอนตอนนี้กลางมึงเล่นมั่วนั่งนี่บอกให้มานั่งอย่างนี้ มึงอย่าอารมณ์เสียเดี๋ยวถ้าอารมณ์เสียไม่ต้องไปเล่นมันถ้าบอลแม่งเล่นไม่มีความสุขไม่ต้องไปเล่นมัน บอลมึงเล่นกลางมึงเป็นตัวแกน ตัวแกนเนี่ยมึงวิ่งไปมั่วมึงจะรอลุกอย่างเดียวมึงไม่ใช่ตัวลุก มึงเข้าใจไหมวันนี้ เราไม่ได้ซ้อมเกมลุกเราซ้อมเกมรับอยู่ แต่วันนี้กูเทสมึงเรื่องอะไรมึงเล่นตำแหน่งกลางมึงเข้าใจมากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเอง ถ้ามึงไม่เข้าใจมึงก็เหนื่อย เนี่ยนั่งตรงเนี้ยเนี่ยกลางมันหายเห็นยังเอานั่งดูดิก็ตัวเองเล่นกลางอ่ะกลางมันอยู่ตรงไหนอ่ะเนี่ยเห็นไหมตัวนี้หายนะไง หายไปไง หายไปไงเขาเข้าใจก่อนว่าเราเล่นอะไรเราเข้าใจก่อนเราทำความเข้าใจผมไม่ได้บอกบอลแม่งจะ20-0 30-0เรื่องของมันไอ้วันเรื่องมึงแล้วนะ หน้าที่มึงรับผิดชอบนะ นอนอย่างเดียวเลย ง่วงเหรอ บางลูกไม่จำเป็นต้องนอนเลย เอาดูกูให้มึงนั่งดูก่อนมึงจะได้เป็นการเรียนไปรู้กูไม่ใช่มึงเก่งไม่เก่งกูให้มึงเรียนรู้ เก็บเล่นเก็บเล่นให้ได้ดิเก็บเล่นให้ได้ดิอย่า มาบอลข้างเราอ่ะ เนี่ยตำแหน่งเสร็จบอลกลางดูรับเลยริมกลางก่อนตัวนี้เขาเข้ามาแล้วเนี่ยการมาขยับนี่ไม่ขยับเลยเห็นป่ะเนี่ย ยังไม่ขยับเลยเห็นป่ะ เนี่ยใครบอกใครหน้าบอลมึงยังไม่มองบอลเลย ไอ้เงี้ยจะทำไง ทำยังไงผมถามก่อน เพราะผมก็ยังให้คุณไปเล่นกลางอยู่เหมือนเดิมแหละคุณต้องลงไปแก้เพราะทำความเข้าใจของมันเองมันบอกไม่ได้หรอกไอ้ที่ไม่เข้าใจก็ให้ไม่เข้าใจมันก็ไม่เข้าใจอยู่อ่ะมึงก็นั่งดูอ่ะ มึงเล่นเหมือนไอ้ปาล์มเนี่ยกูให้มันนั่งดู ตาเล่น ฟุตบอลเนี่ยบอกให้มันเล่นแค่4ตัวตอนเนี้ย มันเล่นแค่4ตัว น้องก็ไม่ได้เล่นหรอกจะเอาน้องไหนเล่น แล้วมึงไม่เป็นแกนมึงจะเอาแต่ใจตัวมึงเองมันเล่นไม่ได้ฟุตบอลมันเล่นเป็นทีม เนี่ยบอลเนี่ยไม่เข้าบอลเนี่ย ไงล่ะ เอาพี่เปลี่ยนเลยนี้ออกมาเรียกมัน เรียกทีละคนนะทีละคนทีละคนเรียกเข้ามาเร็วๆเรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยเร็วเรียกเลย ไปช่วยวิ่งกลางให้หน่อยช่วยวิ่งไล่กลางบอลให้หน่อย กินน้ำพี่กินน้ำครับกินน้ำ แล้วเมื่อมึงไม่เข้าใจวันนี้ อนาคตมันจะไปไงต่อกูถามหน่อย นะ มึงบอกว่าอะไรที่ไม่มีความสุขอย่าไปเล่นมันอย่าไปทำมันมึงถ้ามึงอยากพอใจที่อยากจะเล่นมึงไปเล่นกูไม่ได้ว่าไม่ต้องไปห่วงบอลหรอกกูพัฒนาเด็กกูทำพัฒนาเด็กกูไม่ทำพัฒนาคนกูทำพัฒนาเพื่อมึงเข้าใจแล้วมึงจะใช้แล้วมันติดสันดานจะติดตัวจนถึงชีวิตมึงอะยังไงพอเล่นบอลแม่งก็จะเข้าใจ แต่นี่มึงยังไม่เข้าใจเลยทุกแมตช์มึงไม่เข้าใจแม่งก็อยู่อย่างนั้นกูก็ให้มึงนั่งดูไปเรื่อยๆเพราะมึงไม่เข้าใจเรื่องตำแหน่งก่อนเรื่องแรกตำแหน่งมึงไม่เข้าใจ ก็เหนื่อย เพราะมันเป็นเรื่องแรกเลยที่ทุกคนต้องเข้าใจ ถูกว่า หน้าที่คุณรับผิดชอบคุณยังทำไม่ได้เลยหน้าที่ตำแหน่งคุณคือตำแหน่งอะไร คุณต้องดูก่อนอย่างนี้ตำแหน่งคุณไม่เข้าใจไม่เข้าใจแล้วจะไปไหนจะขึ้นอนุบาล2ป.1 ป.2 ป.3 นะ คุณยังไม่เข้าใจเลย ทำไงทำไมน้องมันเข้าใจเนี่ยยืนหน้ามันเข้าใจยืนหน้าแต่พุทธทำไมคุณไม่เข้าใจยืนกลาง กล้าเล่นพอดกล้าเล่น เยี่ยมพอดเยี่ยมมากเลย ฝากน้องได้เลยฝากให้หลามเล่นได้เลยไอ้หลามมันกล้าเล่นไอ้หลามมันกล้าเล่นให้มันเลยไปกลัวอะไรน้องเล่นน้องกล้าเล่นอยู่แล้ว ต้องกลัว น้องมันกล้าเล่นอยู่แล้ว
<chuckles> ไอ้พุดวิ่งใหญ่เลย
ใช่
พุดวิ่งใหญ่เลย
ยิงไหม เรามัวแต่เข้าไปแย่งบอลไม่ใช่เข้าไปบล็อกบอลบล็อกบอลบล็อกบอลแค่นั้น ไอ้พุทธมันเล่น หน้าบอลเลยหน้าบอลเลย อย่าโดดที่หน้าบอลเลยเยี่ยมมากพอด มันเป็นอะไรทำไมมันชกจังวะ เยี่ยมพอด กล้าเล่นไป
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยมมาก
เออ
นั่นแหละพอดเยี่ยม ไปหลามไป นะ เขาเข้าใจ มึงไม่ต้องมึงบอกกูอยากให้มึงเข้าใจไม่ได้บอกว่ามึงเก่งไม่เก่งไม่มีใครเก่งหรอกทุกคนไม่ได้เป็นทีม กล้าเล่นพอดกล้าเล่นกล้าเล่น
โอ้ยครับ
ครับสวัสดีครับ เนี่ยมันมาท่านะอยากให้กลับไปดูอะไรมันว่ามันไม่ได้วิ่งเข้าไปหาจี้บอล
อืม
มันวิ่งเข้าบอลบอลอยู่นี่มันวิ่งเข้าไปตรงนี้ มันกะว่าเอามือยิงไม่ใช่บอลมันต้องวิ่งเข้าไปหาสักตัวเลยอันนี้พอไปหาปุ๊บมันไปนอน เข้าไปเตะเองได้เลยวิ่งออกไปเตะเองได้เลย มันจะแกล้งไง เตะเลย พาไปดิมีใครเข้าก็พาไปพาไป ยังเนี่ยเขาก็ทำความเข้าใจไอเดลมันแหกปากกูก็บอกมันเซนเตอร์มันต้องแหกปากพูดเนี่ยเขาเข้าใจ ไอ้นู่นเขาก็เข้าใจแต่เราทำไงเราทำความเข้าใจกันอยู่แล้วอยู่ที่เรา เนี่ยอย่างเงี้ยมันขึ้นไปแล้วใช่ไหมกลางเนี่ยมันจ็อกกลับสังเกตไหม มันจับกลางหายใช่ไหมไททันแซงต้องรีบกลับมาแล้วต้องรีบกลับแล้วยังเดินอยู่เลย ยังเดินอยู่เลย แต่ที่คุณเป็นพอเขาส่งคุณวิ่งทันไหม ไม่ทันเพราะงั้นเราต้องจ็อกกลับมาตลอด วานออกให้เร็วกว่านี้พี่ ออกให้เร็วกว่านี้ออกเร็วก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นไม่ออกก็โดนประตู ก็ซ้อมไงซ้อมบอกให้มันเร็วกว่านี้นี่ไง พี่ไปเปลี่ยนไอ้หลามก็ได้ไปเองอะลงไปเปลี่ยนไอ้หลามแป๊บหนึ่งเรียกหลามออกมาเร็ว
ล้ำ
หลามมันวิ่งเยอะเดี๋ยวหลามเป็นลม
<laughs> เดี๋ยวเราเป็นลม
หลามวิ่งเยอะแล้ว ให้บอลเลยนะคือให้บอลไม่ถึงกินน้ำลูกกินน้ำครับกินน้ำไม่เป็นไรดีแล้วโอ้หลามใช้ได้เยี่ยมกล้าเล่น เยี่ยมเดว ลูกเป็นคนดีอยู่ โอ้โหลูกนี้แม่งโดนหัวทิ่มหมด เก็บเล่นเก็บเล่น อุ้ย เล่นอะไรนะโดนแล้ว นี่
ครับ
เยี่ยม
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นไม่เป็นไรดีเลยไปกินน้ำก่อนครับเอาน้ำให้พี่หน่อยเร็ว เลย